คือเพลงรักเพลงคิดถึงของคุณดาวใต้ปลายพระยา และก็เพลงรอรักริมทะเลของคุณแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ ด้วยความที่เราเป็นชาวใต้นะคะ เราก็จะนำวิถีชีวิตชาวเลชาวใต้นะคะ มาใส่ใน2โชว์นี้ค่ะ ตอนซ้อมที่โรงเรียนก็เหนื่อยมากเลยค่ะ แต่ว่าพวกเราก็อดทนแล้วก็สู้เพื่อที่จะมาในวันนี้ค่ะ ท้ายนี้นะคะน้องนิวก็ขอกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะคะ และขอกำลังใจจากพี่น้องชาวใต้ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องนิวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เชิญรับชมโชว์นะคะ จากโรงเรียนอุบลราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงจากจังหวัดพัทลุงค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
มันมีการทำ sound effect เลิศนะ ชอบ เฮ้ยมันสนุกอ่ะ ดนตรีมันดีอ่ะ
บัง ออกเล่รอบนี้สาวคอยบังแคล้วคลาดปลอดภัย พาเข้ามาพื้นนี้แทนความรักความคิดถึงจากสาวและบังก็อย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้กับสาวนะ สาวเราบังนะ อย่าลืมสัญญาที่บอกว่ารักน้องแก้ม
เสียงน้องดีอยู่แล้ว
แม้นมีสาวใดมาคุย บอกดีๆ พี่มีแฟนแล้ว
ชุดดี ภาพสีไปด้วยกัน
ฝากรักลมพามาหาพี่ จากใจหนึ่งเดียวดวงนี้ คิดถึงพี่ตลอดเวลา
รู้เลยว่ามีเปลี่ยนชุด
ไกลไกล ใจชิดแนบสนิทฟังแน่นแฟนจ๋า
รู้เลยว่ามีเปลี่ยนชุด
เมื่อยามพี่อยู่ไกลตา เราไม่ห่วงหา อาท
เนี่ยกระโปรงแบบเนี้ยมันตีลังกาสวยนะ
รฝากเสียงเพลงซึ้งมาถึงพี่ ไม่เคยลืมแม้นาที ครั้งเรานี้ครวญคำคำวอน
อารมณ์ดีอารมณ์นักร้องได้
จงเชื่อใจน้องไม่มีสองรักแท้แน่นอน ฝากใจไปอยู่ใต้หมอนให้พี่กอดนอน
ใต้หมอนจริง
แทนสาว ด้วยเพลงรักและเพลงคิดถึง น้ำคำควรคำรำพึง เมื่อตึงตึงละฝันมันหนาวไม้คนกอดนอนกอดแต่หมอนไม่เหมือนกอดบ่าวยามลมมันหยอกมันยาว ใจเศร้าอีลุดอีลุย ฝากรักลมพามาหาพี่ทาแป้งเรามาเป็นปี โรไม้ผีแก้มเศร้าเข้าเลย อย่าลืมสัญญาที่บอกว่ารักน้องแก้มตุย
เออ มีแยกกันเล่น
แม้มีสาวใดมาคุยบอกดีๆพี่มีแฟนแล้ว
เลิศ
อย่าลืมสัญญาที่บอกว่ารักน้องแก้มตุย แม้มีสาวใดมาคุย บอกดีๆพี่มีแฟนแล้ว
เปลี่ยนชุดแล้ว เลิศ เออ น้องผู้ชายเล่นดี เสียงทรงพลังมาก อุ้ยดีไซน์ท่าเต้นดี
ฟ้าครึมตั้งเขาสีเทามองครึม ลมฟ้ากระหึ่มยอดไม้แกว่งด้วยแรงลม ทะเลปั่นป่วนลมสวนผสม เหมือนฟ้าถล่มเสียงคลื่นผสมลมทะเล คลื่นปั่นน้ำป่วนลมหวนขึ้นหาดเหมือนมัจจุราชเปิดกรุปล่อยพายุเก กระชั้นกระโชกต้นไม้โยกหันเห ลมคลื่นเคเก เมื่อพายุเกกลำกลาย พายุหายหัวใจ ฉันห่วงหา คอยเรือเธอมา เฝ้ามองหา แลหา
กงล้อด้านหลังดี
ย ที่รักจ้า รู้ว่าเธอตายเฝ้าห่วงเธอไม่หายมองหาสายที่เคยพบกัน
ไม่ใช่ชอบท่าเต้นเขาอ่ะ
มองหาใจหายหาสายที่เก่า มองซากรักเศร้า หาที่เราเคยสุขสันต์ ก่อนฉันมาคอย เห็นรอยเธอยิ้มทุกวัน นับแต่นี้แล้วนั้นไรรอยยิ้มกริ่มที่ริมทะเล ที่รักจ้ ที่รักจ้า ที่รักจ้า
อุ้ย inner ดี
หรือว่าเธอตาย เฝ้าห่วงเธอไม่หายมองหาสายที่เคยพบกัน บัง บังทำไมบังต้องเป็นสัญญา บังทำไมบังบอกว่าบังจะอยู่กับสาวทำไมบังต้องเป็นสัญญา บัง มองหาใจหายหาสายที่เก่า มองสากรักสาวหาที่เราเคยสุขสันต์ ก่อนฉันมาคอยเห็นรอยบังยิ้มทุกวัน นับ
อุ้ย
จากนี้แล้วนั้น
น้องผู้ชายทำตัวอ่อนได้ดีมากเลยอ่ะ
รอยยิ้มกริมที่ริมทะเล
อืม ดูสิ
ก่อนสาวมาคอยเห็นรอยบังยิ้มทุกวัน นับจากนี้แล้วนั้น ไม่รอยยิ้มกริม ที่ริมชายเล ชายทะเลตรงนี้ พาเข้ามาพื้นนี้ที่ใช้แทนความรักความคิดถึงความสุข แต่ทำไมสาวถึงทุกข์เหลือเกิน บาง
โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงค่ะ
โอ้โห คู่นี้ ก็ต้องใช้คำว่ามวยถูกคู่อีกแล้วล่ะครับ
นี่เหมือนหลงเข้าไปในเรื่องราวที่น้องกำลังนำเสนอนะคะ น้องนิวเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
ดีใจที่ได้กลับมาเจอกันอีกค่ะ เราเจอกันในซีซั่นที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
และรอบนี้เขาก็กลับมาโชว์ให้เราได้ฟังเพลงเพราะๆกันอีก
แนะนำตัวอีกทีลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวศศิมนช่วยจันทร์กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3หนูเป็นนักร้องนำโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงค่ะ
ต้องถามน้องนิวว่าจากครั้งนั้นจนมาถึงครั้งนี้เนี่ยเราได้มีการเพิ่มเติมในการพัฒนาหรือเตรียมความพร้อมสำหรับครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะเราก็ได้มีการฝึก
มา ก็คือแบบดี เขาทำออกมาดีเลย อุบลรัฐมาครั้งนี้ก็คือแบบ เอาอยู่อยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ ดนตรีก็แบบมีการตัดกลิ่นอายทางปากใต้ เออ ดนตรีเขาก็ดีแต่ท่าเต้น เขาก็ดีดีใส่ออกมาได้ดี ก็คือบอกเลยว่าชอบท่าเต้นที่แบบว่ามีการแบบแบ่งแยกกันแสดง แบ่งแยกกันเต้น บางครั้งก็มีแบบกลุ่มก้อน เล่นเป็นกลุ่มก้อนแล้วบางครั้งก็แบบแยกกันเล่น เออ มันดูแบบมีหลากหลาย แล้วก็เสียงนักร้องก็คือแบบดีอยู่แล้ว พลังเสียงก็คือ มีแล้วน้องก็นำออกมาใช้ได้ด้วย ทุกอย่างมันดีอ่ะ บอกเลยว่าทุกอย่างมันดี มันไม่มีที่ติสำหรับเราอ่ะ ไม่รู้จะติอะไรอ่ะ คือแบบมันดีอ่ะ เขามาครั้งนี้เขาแบบ เขาเลือกอยู่นะ แต่ว่าเสียดายของน้ำพองก็คือเสียดายตรง นักร้องอย่างเดียว นอกนั้นก็คือดีหมด เสียดายตรงนักร้องอย่างเดียว แต่ว่าอุบลรัฐเขาแบบ มันไม่มีบทขั้นกลางอ่ะ แล้วแบบมันดูแบบไหลลื่นดี บทขั้นกลางก็ประมาณแบบว่าบทที่เอามาพูด เพื่อให้เพลงมันเชื่อมกัน อะไรประมาณนี้ ซึ่ง เพลงมันเชื่อมกันได้อยู่แล้ว เพลงมันเชื่อมกันแบบ ได้ดีดนตรีก็คือได้ดี เอาการแสดงมาเชื่อมเพลงสองเพลงเข้าด้วยกัน เลิศ คิดว่ารอบนี้อุบลรัตน์เข้ารอบก็คืออุบลราชกัญญา วิทยาลัยพัทลุงก็คือเข้ารอบแน่ๆ ไปฟังคำตัดสินกัน
ชมมาก แล้วก็มีความสุขมาก แล้วก็เชื่อว่าทุกคนที่ได้ชมก็มีความสุขมาก เช่นเดียวกันกับอาจารย์ทั้งสองท่านเลยครับ ก็คือว่า
ประกาศได้ไหม ต้องการจะแจ้งให้ทราบ
อาโนตทำหน่อยสิคะ
โอ้โหผมไม่อาจเอื้อมครับ
โอ้นี่เป็นกำลังใจจากคุณครูทั้ง3ท่านนะคะเดี๋ยวขอ
เรียนน้ำพองศึกษานะคะก็เป็น
ยกพิสุทธิ์
สุดท้ายชิงช้าสวรรค์
นี่ไม่พ้นอุบลรัตน์
2023 ได้แก่
อุบลรัตน์ เข้า แต่ชุดแดนเซอร์ของสองโรงเรียนนี้เขาแบบสวยดีไซน์ออกมาที่สวยมาก ยอมรับจริงๆ
โรงเรียน อุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงจังหวัดพัทลุงครับ โอ้โห แพนอยากจะคุยกับใครก่อน
ขอคุยกับน้องแดนเซอร์ก่อนค่ะที่สบตาพี่อยู่หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องปอยค่ะ
น้องปอยให้เป็นตัวแทนเพื่อนๆแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างที่วันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เราได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อ
ในที่สุดอุบลรัตน์ก็เข้ารอบนะคะเป็นอุบลรัตน์จริงๆเดาไม่ผิด ก็สมกับที่เข้ารอบมาได้เพราะว่าภาพรวมมันดูดี แบบดีเลย เนาะก็จบไปแล้วสำหรับ EP ที่ 5 ก็คือโรงเรียนน้ำพองศึกษากับโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาสรุปอุบลรัตน์ก็เข้ารอบไป ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะอยากพูดคุยอะไรและเปลี่ยนความคิดเห็นอะไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ เต็มที่เลยนะคะ ก็สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ